เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ Before Going to Bed นะฮะ วันนี้นะครับ ก็ มาพบกับเกม Summoners War Chronicles กันอีกครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะมาเขาเรียกอะไรอะมาตามคำขอนะครับของ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ขอเข้ามาในช่องนะครับว่าขอให้มาลงดันนี้หน่อยนะครับ ดันที่มีชื่อว่าอะไรเว้ยเมื่อกี้ ผมมาเองผมก็จำไม่ค่อยจะได้ อ่ะ มาที่วิหารโบราณนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวิหารโบราณเนี่ยผมจะ ผ่านยังไงดีนะฮะ ผมก็จะเอาน้องคีน่านะฮะเป็น ตัวพาไปผ่านนะจริงๆมีคลีฟแล้วก็มีตัวออเบียนะฮะผ่านง่ายกว่านี้นะครับ ก็ง่ายทุกตัวแหละ ใช้ตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่ามาดูกันดีกว่าครับ ว่า ผมจะใช้ตัวอะไรลงไปบ้าง ก็เอาเป็นแบบเป็น basic สามดาวสี่ดาวที่เราแบบพอจะหาได้ง่ายๆเนาะ ผมก็จะเป็นตัวเอ่อไอเนี่ยเขาเรียกอะไรกิ้งก่าไฟฮะ แล้วก็มีเป็นพรีสไฟเนาะ ก็จะเป็น ตัวฮาปุไฟนะฮะ เพราะว่าในดันนี้นะฮะ monster อ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น monster เอ่อธาตุไฟ อ่าน้องคิดหน้าผมก็พลังไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าประมาณนี้นะ ก็จะเอา คาถาไฟไป ลุยกัน ก่อนอื่นเลยนะฮะ ก็ รบกวนกดไลค์กดไลค์นะฮะ กด Subscribe กดแชร์นะกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับไป ทางเข้าอยู่ข้างหน้าละ เดินไปดูกันดีกว่า อ่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ไปเคลียร์แบบระดับยากระดับอ่าง่ายมาละ เดี๋ยวจะเข้าแบบยากมากให้ดูเลยทีเดียวนะครับ ก็ วิหารโบราณฮะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีกลองผนึกอยู่นะมันว่าอย่างนั้นตั้งแต่ต้นไม้เก่าแก่เสื่อมโทรมเสื่อมทรามลง แสงทั้งหมดในวิหารก็จางหายไป โอเค ดันเจี้ยนนี้นะครับเป็นดันเจี้ยนที่แบบว่าเราต้อง พกแสงจากต้นไม้นะฮะติดตัวอยู่เสมอนะครับ เพื่อ เอาแสงเนี่ยไปเปิดประตูแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีๆดีกว่านะฮะว่าทำยังไงมันถึงจะผ่านโดยที่แบบว่า บางคนอาจจะรู้สึกมันวุ่นวายจนแบบว่าเอ๊ะมันยังไงมันผ่านกันแน่นะฮะ monster นะเป็นธาตุลมนะทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไปลุยกันดีกว่า เข้าเลยนะครับ เป็นเนี่ยฮะเราก็จะได้ buff effect ของ ชนะธาตุไปด้วยนะธาตุไฟนะครับ ลุยเลย โอเค เข้ามากันแล้วนะครับ ก็ลุยกันเลยดีกว่า ต้องเล่นเองนะฮะ
Illuminate the ancient light with crystal.
อันนี้มัน เป็นดันที่ เราต้องบังคับเองทั้งหมดเลย อ่า มันบอกว่าให้เราเนี่ยครับรับคริสตัลแห่งแสงไปนะ
Move the
ถ้ากดรับนะฮะ
crystal.
เราจะได้เราจะได้คริสตัลแสงเนาะ ทีนี้มันก็จะมีเวลาขึ้นมาเห็นไหมฮะ ในระหว่างเวลาที่เราถือแสงอยู่เนี่ย ให้เราย้ายแสงเนี่ย ไปที่อีกต้นหนึ่งได้ นะ ตอนนี้นะฮะ ต้นนี้นะครับก็จะมีแสงละ เราก็ย้ายจากต้นนี้เออเราต้องทำลายต้นนี้ก่อน อ่า เมื่อเราทำลายพวกดอกไม้นะ มันเปิดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมี เนี่ยไอเหมือนไข่มุกเนี่ยเม็ดลูกแก้วเนี่ยฮะ แต่ว่าถ้าหากเรากดตอนเนี้ย เราจะกดไม่ได้ เพราะเราไม่มีแสง
Need to carry light to move it.
เราต้องไปถือแสงจากต้นหลักนะฮะ ไปใส่ดอก ไปใส่ที่ดอกลูกแก้วมัน ในขณะที่ถือแสงอยู่มันจะมีระยะเวลาในการถืออยู่นะครับผม ประมาณ สามสิบ วินาทีนะฮะ ไป แล้วก็ลงไปข้างล่างนะฮะ เริ่มลุยกันเลย
Find the power orb and infuse it with light.
ง่ายๆเลยหลักๆเลยก็คือ เก็บแสงมานะครับ
Plant will
มีเวลานะฮะ ตี ถ้าหากเราเจออดอกไม้ที่มีลูกแก้วนะฮะ ก็ เขาเรียกอะไรอะ เอาแสงเนี่ย ไปใส่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเราต้องดูดีๆนะฮะ พยายามอย่าให้แสงในตัวเราหมดจะดีที่สุดนะฮะ เพราะว่านี่ไง ถ้าอย่างนี้มีแสงอยู่เราก็ใส่เข้าไปได้เลย เพราะว่าถ้าหากแสงมันหมดเนี่ย ในระดับยากมากเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันน่าจะมี monster โผล่มาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบง่ายกับแบบกลางมันจะไม่โผล่เนาะ อ่า ระหว่างที่เราถือแสงนะฮะ เราก็ย้ายมาที่ต้นอีกต้นหนึ่งได้เลยนะครับ นี่ ย้ายเพื่ออะไรฮะ บางทีนะครับ ระยะเวลาระยะเดินทางของเรา เวลาที่แบบว่าเราหาพวกดอกไม้เนาะ แล้วมันใช้เวลาในการหานานนะกว่าจะเจอนะครับ ไอ้ต้นที่มันมีลูกแก้วอะนะ แสงมันก็จะหมดซะก่อนเนี่ยเนี่ยเราก็เอาแสง ถ้าไม่ถือแสงเดินนี่ ดอกไม้มันจะไม่โผล่มานะฮะ เนี่ยเนี่ยเราต้องเอาแสงไปส่องนะครับ อย่างนี้เราก็ต่อไปได้เลย เอาวางเลย เพื่อให้แสงมันอยู่ใกล้พื้นที่ที่เราแบบจะค้นหาได้ง่ายขึ้นนะฮะ ป่ะ หาเลย เห็นไหมครับ ตรงที่ quest นะฮะ มันจะเขียนว่าเนี่ยต้องการลูกแก้วนะฮะสองลูก มันให้ให้ให้ ค้นหาพลังงานสองสองสองดอกอ่าต้องบอกงี้ผมบางทีก็พูดงงๆนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าข้างล่างมี เรารีบเอาแสงไปต่อที่ต้นนี้ได้เลย เกือบหมดเวลาละ อ่า พกไปด้วยฮะเผื่อไอ้พวกนี้ไม่มีจะได้ไม่เสียเวลา ฮะถ้าต้นไหนไม่มีถ้าหากเอ่อเราหาเจอไวนะฮะ ก็เราก็จะเปิดประตูเส้นทางถัดไปได้ไวนะฮะ เพราะฉะนั้น โอ้นี่อยู่ห่างกันนะฮะเดี๋ยวต้องถอยนี่ไงเอาแสงใส่ไปได้เลยทุกคน ใส่เลยนะครับโอเค ได้หนึ่งดอกละ
Use it to the power orb.
เราเก็บไปเอาแสงต้นก่อนหน้าก่อน นี่ไงนี่ไงเห็นไหมถ้าเก็บแสงไม่ทันมันจะเจอไอ้พวกนี้ แต่ถ้าเป็นลงดันอ่าที่มันแบบเป็นตาม quest หลักนะมันจะ มันจะยัง ถ้าขาดแสงไปเนี่ยมันจะยังไม่ไม่ไม่ขนาดนี้เดี๋ยวผมเอาเก็บแสงไปก่อน เพราะว่าอีกต้นนึงอยู่ไกลเห็นไหมไกลๆนู่นเลย เราต้องรีบเดินออกไปฮะเอาเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไปเอาแสงมาคืนทำไมเนี่ย บางทีก็งงตัวเองนะฮะ โอเคดูดูดีๆนะมันจะมีเวลาครับ เดินตัวเปล่าไปนี่ monster ตีกันละทางเลย อ่าตีได้ก็ตีครับ ตอนนี้เมื่อกี้ เมื่อก่อนหน้านี้มันเป็น ดอกสีอะไรอะมันจะมีดอกสีเหลืองกับสีม่วงนะฮะอ๋อนู้นสีม่วงแสดงว่าเราเราต้องหาดอกสีเหลือง แต่ยังไงก็ตีส่วนใหญ่ก็ตีทุกดอกได้เลยครับ หารับแสง เนี่ยฮะ สีเหลืองนะฮะ เราต้องก็อ้าวนี่เจอแหมโชคดีนะเจอไว ก็พูดง่ายคือเราต้องอ่าค้นหาดอกไม้เนี่ยที่มันมีลูกแก้วแสงเนี่ยในบริเวณที่อ่า ที่เราเดินเดินเดินไปได้อะ
The path opens.
ถ้าตรงไหนมันกั้นทางที่เราเดินไปไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหานะฮะก็ก็เดินหาได้เลยไม่ยากมากเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเจอ monster หนึ่งหนึ่งฝูงนะฮะ ถ้าหากว่าแสงมันหมดเนี่ยไอ้ monster พวกนี้มันจะโผล่มาโจมตีเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะถ้าหากมันตีแรงอยู่นะทุกคน นะฮะก็ สู้ๆป่ะ
Unable to
ทีแรกผมก็ไม่ได้กะว่าจะเอ่อ cast ดันนี้ให้ เอ่อลงลงคลิปดันนี้นะฮะเพราะว่าคิดว่า หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีปัญหากันเท่าไหร่ครับ แต่เผอิญมีคนมาขอว่า ทำคลิปนี้ให้หน่อย ผมก็เลยโอเค มาก็มาฮะ ซึ่งผมผ่าน แบบยากมากไปหมดแล้วไงไอ้พวกดันของคอนทาน่านะ หานะครับดูดูเวลาดีๆนะครับไม่งั้นนะก็เสียเวลาตี monster กันไปเรื่อยๆเอาแบบบริเวณใกล้ๆฮะนี่เจ็ดวิ ไปเอาแสงก่อนทุกคน รีบๆรีบๆรับนะฮะ ยี่สิบเก้าวิไปกันได้เลย สิบสองวิ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งเราย้ายไปไหนดี นู่นทางนั้นทางนั้นทุกคน ผมไปเอาแสงก่อนขี้เกียจเจอไอ้พวกนี้เสียเวลานะ บ้า ยังไม่เจอสักต้นเลยนะทุกคน ดวงเราดีมาก ไม่เหมือนไม่เหมือนโซนแรก เก็บแสงนะครับ ดูเวลาฮะดูเวลา สักต้นสิสักต้นสิอ่าเจอแล้วทุกคนนะ ใส่แสงเข้าไปนะแล้วเราก็มารับแสงที่ อ่าไอ้ต้นคริสตัลที่เดิมนะฮะ อ่าป่ะ เจอสีม่วงนะเจอต้นสีม่วงหนึ่งหนึ่งอันแล้วนะเราก็ไปหาสีเหลืองกันต่อนะครับ ไม่ต้องตีก็ได้นะพวกสีม่วงแต่ผมชอบตีนะเพื่อความสะใจนะให้มันจบหมดหมดไป จะได้ไม่เกะกะเรานะบางทีเดินผ่านแบบงงๆ เอาใส่แสงใส่แสง นะอย่างนี้ไม่ตีก็ได้เราก็ไปต้นข้างนอกเลยเพราะเราต้องการสีเหลืองใช่ไหมฮะ อ่ามีสีเหลืองบางทีมันซ่อนอยู่ ขอให้เจอ เอ้าเจอโชคดีฮะ ไปผ่านละ ส่วนบอสก็ไม่มีอะไรยากฮะ ธาตุเอาธาตุไฟตีโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะก็ล่วงแล้วฮะเพราะนี้
Light has been infused to all power orbs.
เป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรซิลลมใช่ไหม เนี่ย monster เนี่ยก็ประมาณ ประมาณแบบอะไรก็ได้อะที่เป็นธาตุไฟอะ มี heal มี damage สักนิดนึงอะไรเงี้ย บางทีแบบบางคนคิดว่าเอ๊ะต้องมีแต่ตัวแบบโหดๆเก่งๆอย่างเดียวใช่ไหมมันถึงจะผ่านฮะ มันแล้วแต่ ดันเจี้ยนด้วยนะครับบางดันนี่มันก็จำเป็นจริงๆนะฮะ อย่างเจ้าแม่คามารีเนี่ยแน่นอนเลยอันนั้นนะ อันนั้นต้องใช้แบบตัวมาปลดเอฟเฟกต์นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวปลดเอฟเฟกต์มันเลยจำเป็นมากวะนะแต่อันนี้เราไม่จำเป็นเราก็สู้ได้เลยฮะ ตีกันไปตีกันไป ซิลผู้พิทักษ์โบราณกาล
Unable to use.
โอเค เห็นไหมฮะ ง่ายครับ ไม่ยาก ใช่ไหม อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผม ก็ จบละ สำหรับดันเจี้ยนวิหารโบราณแบบยากมากนะฮะ สำหรับใครนะที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนใดนะฮะต้องการจะให้ผมทำคลิป ดันไหนหรือว่าบอสตัวไหนนะฮะก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำออกมาให้ครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ